สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เดอะแอตแลนติกยืนยันว่าลิเวอร์พูลชื่นชอบในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนเป็นอย่างมากแต่การย้ายทีมไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับเดวิดออสตินนะครับสายข่าวทางการย้ายทีมที่มีความน่าเชื่อถือระดับที่หนึ่งจากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมา ตอบคำถามแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากที่ต่างส่งข้อความมาที่ตัวของเขา ว่าตกลงแล้วข่าวการย้ายทีมระหว่างลิเวอร์พูลกับแอนโทนีกอร์ดอนนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ในตอนนี้ข่าวลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของแอนโทนีกอร์ดอน กำลังสร้างความหวังให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากว่าหลังจบฤดูกาลนี้ทีมรักของพวกเขานั้น อาจจะไปคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพ โดยทางด้านของเดวิดออสตินนั่นก็ได้ออกมายืนยันว่าข่าวที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจและชื่นชอบในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนเป็นอย่างมากนั้นมันคือเรื่องจริง และผมสามารถยืนยันเรื่องนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีสโมสรชื่อดังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และสโมสรชื่อดังทีมอื่นๆ ต่างก็แสดงความสนใจในตัวของปีกจากนิวคาสเซิลรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามเชื่อได้ว่าดีลการย้ายทีมในครั้งนี้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงยากมาก นั่นก็เพราะว่าแอนโทนีกอร์ดอนเป็นนักเตะคนสำคัญของนิวคาสเซิล และต่อให้นิวคาสเซิลจะยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปจริงๆแล้วแล้วก็ค่าตัวในการย้ายทีมของเขานั้นก็จะต้องมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างแน่นอน ซึ่งราคาค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้แหละคือสิ่งที่ขัดขวางต่อความเป็นจริงของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ผมไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูลจะไม่กล้าทุ่มเงินสำหรับดีลนี้นะ เพราะลิเวอร์พูลยุคใหม่ที่นำมาโดยไมเคิลเอเวิร์ด นั้นอาจจะสามารถทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อได้ทุกเวลาถ้าพวกเขาต้องการที่จะทำแต่ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลมักจะซื้อตัวผู้เล่นในราคาที่สมเหตุสมผลมากกว่าโดยเฉพาะนักเตะที่มีราคาค่าตัวเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นลิเวอร์พูลไม่เคยเฉียดเข้าใกล้นักเตะเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะถ้าหากลิเวอร์พูลเป็นทีมที่กล้าทุ่มเงินแบบบ้าคลั่งจริงๆแล้วก็ป่านนี้พวกเขาคงได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้ามาอยู่ภายในทีมตั้งนานแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าบทสรุปที่ผมจะบอกในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลชื่นชอบในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนเป็นอย่างมากแต่การย้ายทีมเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของกอร์ดอนนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงมันเป็นเรื่องทางธุรกิจและค่าตัวของกอร์ดอนนั้นก็ยิ่งใหญ่มากดังนั้นตัวของผมเชื่อว่าแอนโทนีกอร์ดอนนั้นน่าจะยังคงอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าและในส่วนของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ตั้งความหวังว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะทำเรื่องยื่นซื้อแอนโทนีกอร์ดอนเข้าสู่ทีมแล้วก็ผมก็แค่อยากจะบอกว่าเรื่องดังกล่าวนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวคริสโอซัมเมอร์วิลปีกดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวนะครับกับคริสโอซัมเมอร์วิลมาระยะหนึ่งแล้วและรายงานระบุว่าอาร์เน สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลก็ต้องการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีม ปัจจุบันลุยดิอาร์ตเป็นปีกซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลแต่ก็มีข่าวว่าบาร์เซโลนาสนใจดึงตัวไปร่วมทีมและปารีสแซงต์แชร์แมงอีกด้วย หากดิอาร์ตย้ายออกไปลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาตัวแทนที่มีคุณภาพ ซัมเมอร์วิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้จนได้รับความสนใจจากเชลซีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเช่นกัน ฤดูกาลที่แล้วนะครับซัมเมอร์วิล ยิงได้สี่ลูกในศึกพรีเมียร์ลีก หนึ่งในนั้นนั้นเป็นประตูชัยในนาทีที่เก้าสิบแปด ที่ทำให้ลีดยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์ ส่วนในฤดูกาลนี้ซัมเมอร์วิลนะครับลงเล่นเป็นตัวยิง สี่สิบเอ็ด เกมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและทำได้ สิบเก้า ประตูและ สี่ แอสซิสต์นะครับ โดยลีดยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงลุ้นเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกหากไม่สำเร็จอาจจะจำใจต้องขายซัมเมอร์วิลในราคาประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ นี่เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูล หากพวกเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งปีกซัมเมอร์วิลอาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ อดีตดาวดังเอเวอร์ตันหนุนหลังแอนโทนี กอร์ดอนให้ย้ายซบลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แพทเนวินอดีตนักเตะเอเวอร์ตันแสดงความเห็นผ่านพรีเมียร์สล็อต ยู เค ว่าวงการฟุตบอลอาจจะได้เห็นดีลระดับบิ๊กดีลอีกครั้งโดยแอนโทนี กอร์ดอนปีกดาวรุ่งของเอเวอร์ตันอาจย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาจากศักยภาพของนักเตะแพทเนวินเปรียบเทียบกอร์ดอนกับแจ็คกริดก่อนย้ายไปแมนซิตี้โดยชี้ว่ากอร์ดอนมีความสามารถในการพาบอลทะลุแนวรับคู่แข่งสร้างสรรค์โอกาสและทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หายากในนักเตะปีกยุคปัจจุบัน การย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับลิเวอร์พูลสำหรับอนาคตเมื่อสตาร์ดังอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์เริ่มโรยลาลงกอร์ดอนจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมในการแบกรับเกมรุก ของทีมในอนาคตแม้ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์จะดูสูงลิ่วแต่แพทเนวินเชื่อว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับลิเวอร์พูลและอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์โดยมีกอร์ดอนเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่จะสร้างความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลต่อไปนะครับ ด่วนแอนโทนี กอร์ดอนได้บอกกับบริษัทจัดการหรือว่าเอเย่นต์ของเขาว่าการได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลนั้นคือความฝันที่เป็นจริงของเขา แอนดี้กอร์ดอนเป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับเคอร์ติส โจนส์ผู้เล่นลิเวอร์พูลคนปัจจุบันกอร์ดอนสานฝันอยากซบหงแดงทีมรักแอนโทนีกอร์ดอนพร้อมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหลังจากมีรายงานมาว่าหงแดงสนใจแนวรุกนิวคาสเซิลไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าทีมงานสรรหานักเตะของลิเวอร์พูลให้ความสนใจกอร์ดอนแนวรุกของเสือกาดงนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากและพร้อมเสาะหาโอกาสในการดึงตัวมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมระบุว่ากอร์ดอนสนใจย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างมากและมีการแจ้งไปยังตัวแทนถึงความฝันที่จะเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่ง นอกจากนั้นก็มีการเปิดเผยด้วยว่าแนวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลตั้งแต่วัยเด็กและยังเป็นเพื่อนสนิทกับเคอร์ติส โจนส์กองกลางหงแดง ทางด้านสถานการณ์ปัจจุบันกอร์ดอนมีสัญญาผูกมัดกับนิวคาสเซิลจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยเชื่อว่าเดอะแม็กพายไม่อยากขายแนวรุกชาวอังกฤษออกและกำลังมองหาการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป ส่วนผลงานในการนี้ลงสนาม สี่สิบแปด เกมทำได้ สิบสอง ลูกกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จากทุกรายการนะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะฮะสำหรับข่าวนี้นะฮะแต่ที่มีมูลความจริงก็คือกอร์ดอนเป็นเพื่อนรักกับเคอร์ติส โจนส์นะครับในนามทีมชาติอังกฤษนะครับในส่วน ของเป็นแฟนบอลตัวยงลิเวอร์พูลนั้นก็มีมูลความจริงนะครับเพราะเขาเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลช่วงหนึ่งนะฮะส่วนอยากจะย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลนั้นต้อง ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าในแหล่งข่าวน่าเชื่อถือหรือไม่ ส่วนแหล่งข่าวที่ได้รับมาก็คือสื่อจากเกาะอังกฤษนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ